นวนิยายอิงประวัติศาสตร์ของนักเขียนยอดนิยมแห่งยุคของโลกนวนิยายจีนยุคนี้ เรื่อง ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋อง เยี่ยกวนประพันธ์ นนพรัตน์แปลเรียบเรียง หนังสือเสียงโดยลุงที อินซีเห มัน ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋อง เล่มที่หนึ่งตอนไฟสงครามปะทุ คำนำสำนักพิมพ์ ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องเป็นนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ของเยี่ยกวน หนึ่งในนักเขียนยอดนิยมแห่งยุคของโลกนวนิยายจีนยุคนี้เรื่องราวเล่าถึงบุรุษหนุ่มเซลแมนผู้หนึ่งในยุคปัจจุบัน วิญญาณกลับย้อนไปยังสมัยราชวงศ์หมิง อยู่ในร่างบุรุษหนุ่ม เป็นบัณฑิตซิ่วไฉนามหยางหลิงเขาไม่มีปณิธานอันยิ่งใหญ่ใดหากแต่ที่ย้อนเวลามานี้เพียงต้องการเสพสุขให้สมกับเป็นอ๋องหากครั้งหนึ่งคุณเคยประทับใจกับพยัคฆราชซ่อนเล็บมาแล้วนี่คือผลงานเรื่องเยี่ยมอีกชิ้นหนึ่งของเยี่ยกวนที่คุณไม่สมควรพลาดด้วยประการทั้งปวง คำนำผู้แปล เรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องเป็นผลงานของเยี่ยกวนนักเขียนนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ที่เลื่องชื่อที่สุดของจีนแผ่นดินใหญ่สำนักพิมพ์สยามอินเตอร์บุ๊กจัดพิมพ์จำหน่าย โดยได้รับมอบลิขสิทธิ์จากเจ้าของบทประพันธ์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องแปลเรียบเรียงจากต้นฉบับภาษาจีนเรื่องหุยเต้าหมิงเฉาตังหวังแหย่เป็นนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ที่สร้างชื่อให้กับเยี่ยกวน ขณะที่เรื่องนี้นำลงในเว็บไซต์ฉีเตียนจงเหวินซื่อหุยเต้าหมิงเฉาตังหวังแหย่หรือชื่อที่ถูกย่อเหลือเพียงคำว่าหุยหมิงหมายถึงกลับคืนหมิงเป็นหนึ่งในสิบชื่อที่ถูกสืบค้นมากที่สุดใน Google ฉบับภาษาจีนเมื่อเป็นภาษาไทยจึงขอใช้ชื่อว่าย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องเยี่ยกวนเขียนเรื่องนี้ก่อนจินอีเย่สิงหรือพยัคฆราชซ่อนเล็บแต่พยัคฆราชซ่อนเล็บเขียนถึงเหตุการณ์ปลายรัชสมัยหงอู่ฮ่องเต้จนถึงหยงเล่อฮ่องเต้ ส่วนย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋อง เป็นเหตุการณ์หลังจากนั้นอีกร้อยปีเศษในรัชสมัยเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นฮ่องเต้เจ้าสำราญในประวัติศาสตร์จีน และชอบลาเดอร์เคยสร้างเป็นภาพยนตร์จอเงินเรื่องเจียงซันเหมยเหยินหรือจอมใจจักรพรรดินำแสดงโดยหลินไต้กับเจ้าเหลยทั้งยังกำกับโดยหลีฮั่นเสียงย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องเขียนถึงนายหน้าขายประกันชีวิตเจิ้งเส้าเผิงประสบอุบัติเหตุพลัดตกหน้าผาขณะที่ร่วงลอยอยู่กลางอากาศยังไม่สิ้นใจตายดวงวิญญาณก็ถูกปีศาจหน้าม้าหน้าวัวคร่ากุมกลับไปยมโลกมิคาดตุลาการยมโลกบอกว่าอายุไขของมันยังไม่สิ้นได้แต่ส่งมันกลับสู่โลกมนุษย์แต่ว่าซากศพของมันถูกเผาเป็นเถ้าถ่านแล้วจำต้องสิงร่างบุคคลอื่นจนสิ้นอายุไขแต่ด้วยเหตุบังเอิญแล้วบังเอิญเล่าเจิ้งเส้าเผิงสร้างบุญกุศลตายแล้วตายอีกจนเป็นคนใจบุญเก้าชาติภพหากว่าสร้างกุศลอีกครั้งจะสำเร็จเป็นพุทธะหน้าม้าหัววัวจึงร้องขอให้ตุลาการยมโลกส่งมันไปยังสถานที่ที่ซึ่งเจิ้งเส้าเผิงไม่มีวันสำเร็จเป็นพุทธะนับเป็นงานเขียนย้อนเวลาตัวละครที่แปลกพิสดารอย่างที่ไม่เคยมีคนเขียนมาก่อนตลอดทั้งเรื่องตื่นเต้นสนุกสนานแทรกด้วยฉากพิศวาสชวนรันจวนตามสไตล์ของเยี่ยกวนหุยเต้าหมิงเฉาตังหวังแหย่ได้รับการสร้างเป็นละครโทรทัศน์แล้วแต่เนื่องจากรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ออกกฎสั่งห้ามถ่ายทำภาพยนตร์แนวย้อนเวลาทีมงานผู้สร้างจึงเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นหยางหลิงจ้วนหรือชีวประวัติหยางหลิงขอเชิญชวนแฟนพันธ์แท้ของเยี่ยกวนพิสูจน์ดูว่าย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องสามารถเทียบเทียมพยัคฆราชซ่อนเล็บได้หรือไม่ น นพรัตน์